เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ก่อนดูคลิป อย่าลืมกด Like and Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆจากช่องของผมนะครับ ไปกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่มาร์ทนะครับ วันนี้พี่มาร์ทเนี่ยมีวิธีการสอนลง จี ที เอ V นะครับ Word เอ่อ โหมด lspdfr นะครับ เราก็เข้าไปที่ เว็บก่อนนะครับ แล้วก็ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กด กด agree ครับ
กดไปที่ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ setup dot exe นะครับ แล้วเราก็จะได้ ไฟล์ตัวนี้มานะครับ เราก็กดตัวนี้นะครับ คือผมมีไฟล์อยู่แล้ว อ่ะ กด next นะครับ กด agree นะครับ next ครับ browse ขั้นตอนการ browse เนี่ยคือสำคัญมาก P ไปที่เราไปที่ พี ซี แล้วก็ไปที่ drive C นะครับ ไปที่ที่เราเก็บไฟล์ไว้เนาะ ก็คือโปรแกรมไฟล์ครับ ไปที่ Epic นะครับ อันนี้นะครับ
เราก็จะได้ไฟล์ พวกนี้มานะครับ lspdfr นะครับผม เมื่อเข้า เข้าไปยัง <coughs> ไฟล์เกมนะครับ เจ้าตัวโฟลเดอร์ mod ตัวนี้เราจำเป็นจะต้องสร้างเองก่อนนะครับ ก็คือไปที่ ที่เดิมเลย ไฟล์ที่เรา ไฟล์ ที่ directory เกมที่เราลงไว้ เราก็จะต้องกด สร้างนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ใหม่นะครับ แล้วก็พิมพ์ mods นะครับ เป็น โฟลเดอร์ mod คือตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ไม่ต้องกด delete แบบผมนะ ผมแค่แค่สร้างให้ดู เพราะว่าผมกลัวจะไปทับตัวเกมของผมนะครับ ก็กดไปที่ อัปเดตนะครับ แล้ว Ctrl C ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เราก็มา Ctrl V นะครับ ในนี้นะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์อัปเดต แล้ว ค่อยเปิด นะครับ โปรแกรมตัวนี้เราก็จะเจอ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า mod นะครับ เราเข้าโฟลเดอร์ mod ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ อัปเดตนะครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ครับ เผื่อใครตามไม่ทัน ดี แอล ซี Pack นะครับ แล้วก็ไปที่ Patch นะครับ Patch ล่าสุดเลยนะครับของเกม เข้าไปที่ Patch นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดไปที่ ดี แอล ซี อาร์ เอฟ นะครับ อาร์ พี เอฟ อ่ะ กดไปที่ เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Level นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ จี ที เอ ห้า นะครับ แล้วก็ Vehicle นะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะมีตัวแบบนี้ ขึ้นมา มันเป็น มันเป็นรถของนะครับ Charger นะครับ เดี๋ยวตัว ตัวลิงก์นะครับ ลิงก์ Vehicle นะครับ ผมจะแปะไว้ให้นะครับ ตัวลิงก์ ชื่อจะชื่อไฟล์ว่า Charger ซี เอช พี Pack นะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็เข้ามา หลังจากนั้นเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ปิดก่อนนะครับ เราได้แฟ้มตัวนี้แล้วใช่ไหม กดไปที่ Stick Stop เนี่ย แต่ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่น อย่าลืม เราไปที่ เอ เอส ไอ Manager ก่อนนะ แล้วไปกด Install ตัวเนี้ย สามตัวก่อนนะ สามตัวก่อนนะ อ่า แล้วอย่าลืมเวลาย้ายไฟล์ ย้ายไฟล์ จะย้ายไฟล์เนี่ย เราต้องไปที่ Edit Mode ก่อน แล้วก็กด Yes นะครับ ไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้ แล้วเราก็ลากนะครับ Police สอง เนี่ย เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเข้าไปแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็น นี่ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น Highway Patrol นะครับ รถตรวจการนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าใครอยากได้รถในอำเภอก็ ก็กดเข้าไป แต่อันนี้ไม่ลง ลงตัวอื่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไปทับกัน เราก็หลังจากนั้นนะครับ เราเข้าไปที่ อี แอล เอส นะครับ ตัวนี้นี่ อ่า นะครับ แล้วเราก็เอา เอาตัวนี้สำคัญมากเกี่ยวกับไฟนะครับ แล้วก็ เราก็ต้อง install อี แอล เอส ก่อนนะครับ ลืมไปเลยครับ อ่า อี แอล เอส ตัวนี้ก่อน อี แอล เอส จี ที เอ วี นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น ปลั๊กอิน เช่นเดียวกัน กดดาวน์โหลดเลย กดดาวน์โหลดมา รอก่อน บันทึกนะ แล้วก็ มาที่ installation นะครับ แล้วก็ Grand Theft Auto เนี่ยแล้วเราก็ลาก เจ้าโฟลเดอร์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย เข้าไปที่ จี ที เอ Directory นะ ที่เวลาไปอ่านในเน็ตอ่ะเขาจะเรียก จี ที เอ Directory นะ แบบถ้าเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ก็เข้ามาแล้วก็ Epic Game แล้วก็ จี ที เอ V เนี่ย เนี่ยเขาเรียก จี ที เอ Directory ก็ลากไอตัวไฟล์นั่นนะครับ ที่เราเพิ่ง จะดาวน์โหลดเมื่อกี้ นะครับ เข้าไปที่ installation Grand Theft Auto แล้วลากตัวเนี้ยเข้ามาเลย เข้ามาใน ในนี้เลยนะครับ ในนี้เลยนะ อ่า ก็เป็น อันเกือบจบแล้ว แต่ เมื่อกี้ที่บอกว่าตัวรถเนี่ย ตัวรถเนี่ยมันยังมี Charger นะครับ กลับไปที่ Charger ก่อน มันยังมีตัวนี้ให้เราเนี่ยลากเจ้าไฟล์ตัวนี้นะ ไม่งั้นเราจะไม่ควบคุมไซจะไม่สามารถควบคุมไซเรนได้ เข้าที่ อี เอ็ม เอส แล้วก็ Pack Default นะครับ แล้วก็ลากเจ้าตัวเนี้ย เข้ามาเลย แทนที่แฟ้มไปเลยก็ได้ เพราะว่าผมลงตัวนี้อยู่แล้ว นะครับ ก็เป็นอันจบแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเข้าเข้าเกมกันหน่อยดีกว่า นะครับ อ๋อ สำหรับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดเลท plugin Hook นะครับ ให้เข้า เข้าไปที่ เลท plugin Hook นะครับ เราก็ อ๋อ เดี๋ยวจะมีลิงก์แปะไว้ครับ กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ Grand Theft Auto V นี้รีบทำคลิปให้มากเลยนะ เพราะว่า เพราะว่า จะไม่ <coughs> จะเบื่อเกมแท้ๆซะก่อน นะครับ เลท plugin Hook นะครับ แล้วเราก็ลาก เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เข้าไปเลยนะครับ เข้าไป เข้าไปใน จี ที เอ Folder ตัวนี้แหละ อ่ะ ลากเข้าไปเลย เข้าไปก่อน หลังจาก หลังจากนั้นนะครับ อ่ะ ที่ไม่รู้ว่าระบบของเราเป็น เป็นด้วยหรือเปล่า เวลา เวลาเราเปิด เรา ลงปลั๊กอินใหม่ใช่ไหม มันจะถามว่า เอ่อ ให้ บล็อกไหม เรา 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 เขาถามว่าไม่ให้บล็อกใช่ไหม ให้เรากด yes ไป มันจะขึ้นว่า not yes ก็คือให้เราใช้ปลั๊กอิน นะครับ แล้วก็กด Grand Theft Auto V นะครับ เข้าไป Rage Plugin Hook ตัวนี้นี่สำคัญมากเลยนะ อ่า เราก็กดไป นะครับ อ่า ตั้งค่ากันหน่อย สำหรับใครบางคนที่กลัวว่าโหลดแล้ว นะครับ มันจะเอ๋อนะครับ ในช่วงแรกคอมของพี่เป็นนะครับ ให้กด Don't load นะครับ อันนี้ plugin นะครับ on start นะ แล้วก็ save and launch นะครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน อ่า เข้ามาแล้ว เพิ่มแสงเข้าไป เพื่อพิสูจน์ว่ามันได้จริงนะครับ ตอนตอนโหลดนะครับ มันก็จะขึ้น loading Story Mode นะครับ with Rage Plugin Hook นะครับ รอก่อน รอก่อน อ่ะสำหรับใครยังไม่รู้นะ มันจะชอบอ่ะขึ้นมาแบบนี้นะ กดคีย์ลัดเลย Ultimate Enter นะ เต็มหน้าจอ อ่า อ่ากดมาแบบนี้กด เอฟ สี่ เลยครับ เอฟ สี่ เป็นการเริ่มใช้แล้วเราก็กด Reload นะครับ มาเลื่อนใช้ปุ่มลูกศรลงเนาะลูกศรลงเนี่ย แล้วก็กดแท็บนะครับ กดแท็บนะ กด Enter ไปเลย อ่า มันก็จะ Reload ปลั๊กอินทั้งหมดนะครับ ถ้าผู้เริ่มเล่นใหม่เนี่ย เราก็จะต้องไป ไปเซตค่าตัวละครก่อน ซึ่งตรงนี้ไม่ยากนะครับ คิดว่าทำได้กันหมดนะครับ ตรงยากก็คือไอ้ลงรถเมื่อกี้แหละนะ ขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า แล้วเราไปนะครับ รอสักครู่ครับ พอดีปลั๊กอินเยอะมากเลยนะครับ ไปที่ พี ดี นะครับ go to พี ดี นะครับ อ่า เราก็จะมาที่สถานีตำรวจ เขาเรียกอะไร Mission Row นะครับ อ่า เห็นไหม เปิดได้ เปิดได้ เปิด เปิดห้องได้ ไปยังคุกข้างล่างได้นะครับ อ่า เราเข้า Garage ไปดูรถที่เราลงเอาไว้นะครับ ไปที่นี่ Police Buffalo นะครับ เป็นรถของเราเองนะครับ Modification ก็ Apply all ไปเลย เราก็จะได้ทั้ง Turbo ทั้งโล่ทั้งอะไรด้วย อ่ะ กด Select and Continue อ่าสำหรับใครที่โหลด โหลด อี แอล เอส นะครับ เรากด Control Control P นะครับ อ่า มันจะมาที่หน้านี้ แล้วเราก็กดกลับไปครับ กด อี เอ็กซ์ ซี อ่า หรือกด Backspace ก็ได้ครับ นี่ เห็นไหม อ่า วิธีการใช้ อี แอล เอส เนี่ย ส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้พูดกัน เรากด J นะครับ J หนึ่งครั้งเนี่ย เปิดไฟข้างหลัง J สองครั้งเนี่ย ข้างหน้าเปิดอย่างยังไม่เปิดครับ แต่ว่าไฟวิ่ง
Units reporting
เต็มเลย J ครั้งที่สามนะครับ เรา
Strawberry.
เป็นไซเรนแบบนี้เลยนะครับ อ่ะอยากเปลี่ยนไซเรนอยากเปลี่ยนไฟข้างหลังทำยังไงครับพี่มาร์ท
Unit from
กดไปที่ตัว U นะครับ U จะเปลี่ยนไฟที่เป็น พี อาร์ เอ็ม นะครับ ตัว U เนี่ยจะเปลี่ยนไฟที่เป็น พี อาร์ เอ็ม นะครับ
in
ก็กดเปลี่ยนไป มันเดินหน้าได้อย่างเดียว ตัวตัว O นะครับ ก็จะเปิดไฟนะครับ
Ten. Dispatch to um
อันนี้ต้องลองไปเล่นดู อ่า ไฟข้างหลังเนี่ยแหละครับ อ่า เห็นไหม ก็จะมีหลายแบบเนี่ย ไฟเหลืองแดง หรือว่าแบบนี้สลับกันแวบข้างนะครับ
East Hollywood.
อ่า กด G นะครับ เพื่อเสียงนะครับ กด Y ก็ได้นะครับ อ่า และตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่บนถนนแล้วครับ ไปเช็คกันหน่อยดีกว่า จุดขาวๆบนแผนที่นั้น รถที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับ น่าสงสัยเรียก pull over ดีกว่านะ อ้าว ฝ่าไฟแดงอีก กดชิปนะครับ เพื่อเพื่อ pull over เขา แล้วก็ให้เขาตามมานะครับ อ่า มาจอดตรงนี้เลยครับคุณ โอเค เราเรียกกำลังเสริมนะครับ
Backup needed on um Little Bighorn Avenue.
มา ครับ เพราะที่ตำรวจต่างประเทศนะครับ แค่เรียกเขาหยุดเนี่ยก็อาจจะโดนยิงได้เลยนะครับ เขาก็เลยต้องมี backup นะครับ มาคอยเสริมนะครับ ครับ อ่า
Greetings.
สวัสดีครับ ขอดูหน่อย อ้าว ทำไมไม่ให้โชว์ license น่ะ หยุดก่อน หยุดก่อน
Hey, punk! Stop it!
An officer in need of assistance for a stolen police vehicle. Target vehicle license plate three zero Sam Edward Char one six four.
อ้าว ไม่มีการ ลงทะเบียนไว้นะครับ
A traffic violation. Approach with caution.
อันนี้ที่ขึ้นว่า My Buddy นี่คือเราต้องลง mod เสริมนะครับ เพื่อ เพื่อให้เรามีเพื่อนเป็นตำรวจนะครับ อ่า อ่า ค้นตัวเลยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เพื่อนเขาก็จะค้นให้เรานะครับ นะครับ Unmarked Pill Baggie of Blue Crystal งั้นผมขออนุญาตจับกุมไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมสงสัยนะครับ ไปตรวจสอบกันที่สถานีแล้วกันนะครับ อ่า นะครับ escort นะครับ แปลว่าคุ้มครองนะ ขอรถคุ้มครองนะครับ อ่า แล้วก็
Backup needed in Textile City.
กดนี่ไป นะครับ มา ครับ กด G นะครับ เพื่อ interact กับรถนะครับ Request for tow service นะครับ เรียกรถ
Backup required on um, San Andreas Avenue.
ลากมารับนะครับ โอเค ครับผม เอา ทำไมมาจอดตรงนี้ละ อ้าว เป็นไรครับคุณ Take down กด E ค้างนะครับ กด E ค้างนะครับ ทำไมมาจอดตรงนี้ล่ะ จะระเบิดสถานีตำรวจหรือไง ใส่กุญแจมือนะครับ กด E ค้างเช่นเดียวกันนะครับ กด E ค้างนะครับ อ่า กด E ต่อครับ เราต้องการที่จะ ค้นตัวนะครับ กด E อีกนะครับ นะครับ illegal prescription pill นะครับ ก็คือมีใบสั่งยาที่ผิดกฎหมายนะครับ ผม งั้นผม แรปคุณไปก่อนนะครับ หรือ Control T ก็ได้ เดินมาใส่รถนะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็ออกรถ ศูนย์นะครับ เพื่อน near jail นะครับ ก็เราก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้วนะครับ งั้นไม่เป็นไรครับ เราจะ escort ไปเองนะครับ อ่ะ กด E ครับ เพื่อให้ pedestrian นะครับ ออกมาก็คือคนเดินถนนแต่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับ นะครับ วิ่งเลยครับ วิ่งได้ วิ่ง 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 ครับ ก็มาขังเลย โอเค ให้นิวดาวไปนะครับ คุกเข่าไปเลยนะครับ สำนึกผิดไปเลย อ่า ปิดครับ ปิด ปิด อันนี้ นี้มอดเสริมนะครับ ล็อกประตูนะครับ ฮ่องกง เราไม่สามารถเดินผ่านไปได้นะครับ แล้วก็เป็นไงกันบ้างล่ะครับ บอกว่าวิดีโอที่ทำนี้คงมีประโยชน์นะ สร้างความสนุกให้แก่ทุกๆคนนะ ที่อยากเล่นมอดตำรวจนะครับ ผมเชื่อว่า ไอไอเกม ไอตัวมอดเนี่ยนี่แหละ ที่มันทำให้ผมอยากเล่น จี ที เอ V นะ เพราะว่ามันผมก็ว่ามันค่อนข้างสนุกนะ มอด มอดตำรวจเราได้ทำอะไรหลายอย่างที่มันนอกเหนือจากปกติที่เราทำได้ในเกมนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวคนทำมอดเขาก็ค่อนข้างเก่งนะครับ เขาพยายามดีไซน์มอดมาใหม่เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ชมนะไม่เบื่อนะ หรือไม่ก็อัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ก็ ก็ขอบคุณครับที่สาดูนะครับ จนจบนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงครบครันนะครับ เป็นพื้นฐานสำหรับเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับคนอยากเล่น แต่ว่าแต่ว่ามีระดับนิดนึงไม่ใช่แค่ lspdfr แบบกระจอกกระจอกนะครับ แต่อันนี้เรามีลง mod รถตำรวจมาให้ด้วย ซึ่งตรงนี้นี่ในไทยก็ยังไม่มีคลิปนะที่ที่ลง mod ตำรวจ skin รถตำรวจแบบนี้นะครับ ผมก็เอามาทำให้เข้าใจง่ายๆนะครับ หรือหรือยังไงก็ติชมกันด้วยนะ ก็ขออย่างน้อยสักสิบไลค์ละกันเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ